สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยนะฮะเรากลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับมังงะเรื่องเจียงไปนะครับในหลายๆคลิปแล้วนะครับที่บอกว่าตอนหนึ่งร้อยสามสิบสาม สามสี่ สามห้า นะครับ พอไปดูจริงๆมันไม่ใช่ตอนนั้น <laughs> แต่เนื้อหาก็ถูกนะแต่ก็จำชื่อตอนที่ที่ตอนมันไม่ได้ครับผม ปกคลิปบางคลิปก็ตามผิดนะก็ได้แก้ใหม่ฮะแต่ในคลิปที่ลงปกก็แก้ไม่ได้ <laughs> บางคนสงสัยฮะทำไมในคลิป ปกสามห้า นอก ปกนอกสามหก สามเจ็ด เนี่ยครับนั่นคือจำผิดนะแต่ อี พี นี้เนี่ยน่าจะจำไม่ผิดแล้วนะครับล่าสุดเราลง อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับเอ๊ะ อี พี นี้คือหนึ่งร้อยสามสิบหกอันนี้เหมือนเดิมถ้าจำไม่ผิดนะแต่ถ้าจำผิดก็ขออภัยนะรอดูหน้าคลิปแล้วกัน <laughs> นะครับไม่ได้ลงมานานมากนะครับสำหรับเรื่องนี้เจียงไปนะครับ เวลาก็ เหยียบๆอาทิตย์ได้ประมาณสี่วันได้ครับเรื่องนี้เดี๋ยวใน อี พี นี้เนี่ยเรามาต่อเลยนะครับผมหนึ่ง อี พี นะครับล่าสุดเราลงเรื่อง ขยะไร้ค่าเออเดี๋ยว จะมีอีกหนึ่งเรื่องด้วยนะครับเออตอนนี้เนี่ยได้แปลผมได้แปลเรื่องใหม่มาคือ อ่าตำนานแก่งเซียนเกมนะอืมไปดูได้ครับตอนนี้ลงเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วหนึ่งตอนนะครับหน้าเพจเดี๋ยวน่าจะนำมาลงช่องให้ดูด้วยนะครับ แต่ใน อี พี นี้เนี่ยตอนนี้เรื่องนี้ก่อนเลยกันนะครับเดี๋ยวเราไปอ่านอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเราพูดรายละเอียดในคลิปนั้นแล้วกัน สำหรับตอนนี้นะครับมาเรื่องนี้ก่อนโอเค ก็นะครับผมถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูตอนที่หนึ่งกันเลยครับผมไปกันเลย let's go ซึ่งในตอนนี้เนี่ยนะครับภาพก็ได้ตัดมายังลูกน้องไข่ผมฟ้าฟ้านะเขานะครับได้พูดกับหัวหน้าว่า นายน้อยครับ ไม่ใช่ว่าพวกผมไม่อยากจะช่วยนะครับ แต่บริการที่มากับพวกเขาแข็งแกร่งมาก ทุกคนล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้ระดับสูง ลูกน้องเขาเรียกชื่อชายคนนั้นว่าเจียงไป หรือว่าจะเป็นเจียงไปจากหางโจวกัน และเมื่อพวกเขาครับได้ยินชื่อนั้นนะครับ ก็เหงื่อตกทุกคนเลยนะ <laughs> รวมทั้งไอ้หัวหน้ามันด้วยครับ ชายคนนั้นครับได้พูดต่อว่า น้อยน้อยยังคงไม่ทราบแต่เขาเน่ะเป็นคนที่มีอิทธิพลมากนะครับผมขอแนะนำให้นายน้อยหยุดความคิดดูถูกเขาดีกว่า นี่ก็เพื่ออนาคตของนายน้อยเองนะครับ แม้แต่ท่านประธานยังไม่กล้าไปยุ่งกับเขาเลย ซึ่งไอ้คุณนายน้อยครับได้พูดต่อมานะครับว่า คนที่ดูไม่มีอะไรเนี่ยเนี่ย จะมาเป็นคนที่มีอิทธิพลฉันไม่มีทางเชื่อหรอก ยังไงฉันก็จะหาวิธีจัดการเขาไว้ได้ และภาพเนี่ยนะครับก็ได้ตัดไปหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ยครับ เขาก็ได้เหมือนว่าหยิบโทรศัพท์มานะครับเหมือนว่าจะมีคนโทรหาเขานะครับก็ที่โทรหาฟ้าคือพ่อของเขาเอง และเขาก็ได้พูดว่าไม่มันไม่ไม่จริงนะ อ่ะอ่ะ อันซูหลังจากนี้ แกไม่ต้องกลับมาที่บ้านฉันอีกต่อไปแล้วฉันจะส่งแกไปอยู่ที่ต่างประเทศ แล้วหลังจากนี้แกไม่ต้องติดต่อมาหาฉันอีกตำแหน่งของแกฉันจะให้น้องของแกรับช่วงต่อจากแกแทน ตั้งแต่วันนี้ แกกับครอบครัวของฉันไม่เกี่ยวข้องกันอีกต่อไป ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากไอ้ชายคนนี้เนี่ยครับผมได้ทราบข่าวนะที่พ่อโทรแบบนั้นนะครับเขาได้รีบตอบกลับไปเลยว่า พ่อครับพ่อแต่มันแย่งผู้หญิงของผมนะครับ อย่าเรียกฉันว่าพ่อแกไม่มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลหานอีกต่อไป ในอนาคตอย่าทำให้คุณเจียงไปโกรธเคืองเด็ดขาด เจียงไปเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากเขา ไม่ใช่คนที่จะรังแกคนอื่นหรือแย่งผู้หญิงจากใครเด็ดขาด และเขานี่ครับก็ได้ดูเศร้าไปเลยนะครับหลังจากที่พ่อของเขาพูดแบบนั้น ฉันรู้นะว่าแกแอบใช้อำนาจไปตามรังควานผู้หญิงคนนั้น แก อย่ามาหลอกฉันให้ยากฉัน จะส่งคนไปอธิบายให้คุณเจียงไปฟังว่าแกไม่มีความเกี่ยวข้องกับตระกูล ฉันหวังว่าแกจะดูแลตัวเองได้นะ และหลังจากนั้นเนี่ยครับเขาก็ได้นั่งเศร้าเลยนะ ไม่นะทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ได้กัน และภาพตอนนี้เนี่ยครับก็ได้ตัดไปที่เจียงไปนะครับกับภัตตาคารแห่งหนึ่งนะครับ เขาได้นั่งอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับและคนนี้ เธอชื่อจิงยู่เองครับเป็นพนักงานสาวแอร์โฮสเตสนะครับ และพวกสาวเพื่อนๆของเธอนะครับได้พูดว่าคุณเจียงไปวันนี้พวกเราสนุกมากขอบคุณนะคะ เจียงไปครับได้ตอบว่างั้นเราไปกันเลยไหม เจียงไปนะครับเขาก็ได้พามาที่บ้านของเขานะครับและสาวคนนี้ก็ได้พูดว่าว้าวนั่นบ้านนายมันสวยมากเลยนะ เจียงไปครับเขาก็ได้หยิบไวน์มานะครับแก้วหนึ่งนะขวดหนึ่งไม่ใช่แก้วหนึ่ง <laughs> เขาได้พูดว่าขอบคุณงั้นเรามาดื่มไวน์กันไหมพวกเขาครับก็ได้ชนไวน์กันแล้วนะครับตอนนี้ เธอได้พูดกับเจียงไปว่า วันนี้ขอบคุณนะ เจียงไปฮะก็ได้นึกในใจขึ้นเลยนะครับว่า เธอชอบฉันหรือเปล่าล่ะ ซึ่งเธอเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนนิ่งนะแต่เคลิ้ม <laughs> เจียงไปได้พูดต่อว่า ด้วยความ ยินดี ครั้งที่แล้วฉันก็ได้เธอช่วยเอาไว้เหมือนกันนะ และเธอนะครับก็เหมือนว่าจะทำอะไรบางอย่างแล้วนะครับตอนนี้ และก็นะครับเจียงไปได้เหงื่อตกอย่างมากเขาได้นึกในใจว่า เธอเธอมองมาที่ฉันเหมือนบ่งบอกว่าอย่าให้ฉันจูบเตอะ มัวจะรออะไรอยู่ละตัวฉันกล้ากล้าหน่อยสิ ลุยเลย พวกเขาก็ก็ได้จ้องหน้ากันนะ ความ รู้สึกนี้มัน ตามสเต็ปเดิมของเจียงไปฮะ <laughs> ไม่มีใครรอดไปได้เหมือนเดิม เขาก็นั่นนะ จุ๊บกันเหมือนเดิม เลยหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ พวกเขาสองคนนะครับ ก็ได้ฟุกลงบนเตียงเลยนะ เจียงไปครับ ก็เป็นคนหุ้มเหมือนเดิม และเธอนี่ครับ ก็ได้พูดเบาๆครับว่า เจียงไป และเขานี่ครับเหมือนว่าจะสะบัดลืมกันแล้วนะในตอนนี้ แต่ว่านะครับความฝันของเขาต้องสลายฮะ เมื่อมีสาวสองคนเดินมา และนี่ฮะก็คือสิ่งที่ผมต้องการมากเลย คือการทำลายความสุขของเจียงไปฮะ มันจะเป็นนักล่าอยู่แล้วนะครับ ในตอนนี้ <laughs> ไม่รู้คนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย และพวกเขาทั้งสองคนนะครับ ก็ได้ลุกขึ้นมานะ เอ๊ะ และสาวคนหนึ่งก็ได้พูดว่าไม่นะ พวกเขากำลังสะบัดลืมกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย และหลังจากนั้นเนี่ยครับ ก็ได้จบมังงะนะครับ ในตอนที่ร้อยสามสิบ สามสิบหกดิ สามหกแล้วนะครับ ก็เหลือ อี พี ที่สามเจ็ดสามแปดนะ เดี๋ยวเราไป น่าเจอใน อี พี หน้าเนี่ย คลิปนี้ก็ค่อนข้างสั้นนิดนึงนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยว อ่า มีอะไรนะ ฟังนิดนึงนะครับผมนะ อ่า ถือว่าฟังเพลินๆแล้วกัน อีกประมาณสามนาที สี่นาที ห้านาที อ่า เดี๋ยวเราจะใน อี พี หน้าเนี่ย ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องใหม่ที่ อ่า ได้แปลที่ผมได้กล่าวทุนคลิปว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงช่วงหลังๆนะฮะ ในเวลาที่ว่างๆนะครับ ซึ่ง โอเค เราพูดใน อี พี นี้เลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวจะลงในคลิปหน้านะครับผม แปลไว้แล้วหนึ่งตอนนะครับ ได้ลงหน้าเพจแล้วนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ ไปดูได้ครับ เป็นเพจ เพจเดียวกันนะ กับที่ลงแปลอนิเมะครับ แล้วก็ในนั้นมีมังงะหนึ่งเรื่องก็ เกี่ยวกับเกมนะครับผมนะ เป็น ว่าคล้ายๆกับเคยดูไอ้ เทพกอรี่ไหมเซนเกมกอรี่ประมาณนั้นเลยครับ พระเอกเหมือนว่าจะเป็นคนที่สร้างทีมนักกีฬาใหม่ครับ เอาตัวเทพๆมาแบบต้องดูว่าพวกนี้เรื่องนี้ผม บอกว่าแบบ แนะนำเลยนะ เดี๋ยวใน อี พี หน้าเนี่ยครับผมนะ คาดว่าน่าจะลงคลิปเดียวกับในวันเดียวกับในเรื่องนี้นะ น่าจะได้ชมกันนะครับผมเนื้อหาค่อนข้างดีค่อนข้างมันนะครับ อ่า ผมก็ใช้คำเรียกว่าพยายามที่ให้เป็นตาคารที่สุดนะ เพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ใช้คำแบบฆ่าเจ้าอะไรแบบนี้นะ ไม่เหมือนกับอนิเมะที่ผมแปลอยู่นะครับ อันนี้คำมันเหมือนเป็นคำศัพท์ในเกมค่อนข้างงงนิดนึงด้วยนะครับผมนะ แต่ ถือว่า มันและมันในระดับหนึ่งเลยนะเรื่องนี้เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยครับ อี พี หน้าให้ดูแน่นอนหนึ่งตอนนะครับผมก็เรื่องนี้ บอกตรงนะ เยอะมากครับ เยอะกว่ามังงะนะ มังงะเรื่องที่เคยแปลปกติผมแปลมังงะอยู่ที่ประมาณสิบสองหน้า บทความมันอยู่ในนั้นนะ ภาพมันไม่ได้ตัดเยอะ คือเนื้อมันภาพมันข้อความมันเยอะจริง แต่มันไม่ได้ตัดเยอะ คือเราทำแบบ ยังไงอ่ะคือมัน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 เร็วที่จะเสร็จ แต่คืนนี้นะครับผมประมาณ เจ็ดเอ้ยเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบหน้าคือผมต้องตัด ภาพที่มันเป็นเนื้อความแบบมันเป็นไงนะ ไม่มีเนื้อหาผมต้องตัดออกด้วยนะครับแล้วก็ ต้องเรียงตอนหนึ่งสองสามนะครับเกือบใหม่หมดนะครับคือเราต้องก็ข้ามบางหน้าไปด้วยนะครับแต่ ข้ามไม่ได้ข้ามไปที่มีเนื้อหานะข้ามไปแบบที่เป็นเป็นภาพประกอบแบบ ภาพต่อมันไม่ได้เป็นเหมือนเจียงไปนะครับที่เป็นฉากสี่เหลี่ยมแบบนี้ เกิดมันเป็นแนวต่อต่อภาพภาพกันภาพต่อต่อเลยว่าอธิบายไม่ถูกว่ะ <laughs> เดี๋ยวเราดูใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยใครชอบกดไลค์ subscribe ผมด้วยเดี๋ยวผมขอตัวไปทำเรื่องนั้นก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องนี้เรื่องนั้นยังไม่ตั้งชื่อจริงๆจังๆนะครับก็เสนอชื่อมาได้เดี๋ยวเราใช้ชื่อก่อนแล้วก่อนแล้วกัน อี พี นี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายจ้า